เมื่อฉันขับรถเข้าไปในซอยดินแดงเล็กๆ ของอำเภอสามพราน ตอนเช้า ความเย็นยังจับตัวบนใบตะไคร้ กลิ่นดินและความชื้นลอยมาเป็นระลอก ฉันคิดว่าเรื่องราวความสำเร็จของเกษตรกรเงินล้าน ต้องเริ่มจากทุ่งกว้างหรือเทคโนโลยีไฮเทค แต่เมื่อได้ยืนตรงหน้ากระโจมเห็ดที่เรียงเป็นแถว ใบหน้าเรียบง่ายของแม่เมย์กลับทำให้ความคิดเก่าๆหายไปหมด แม่เมย์ชื่อจริงว่าเมธินี อายุ ห้าสิบสอง ปลูกเห็ดมาเป็นงานเสริม หลังจากปลูกผักเลี้ยงไก่เพื่อยังชีพ เธอเล่าให้ฉันฟังด้วยเสียงนิ่ง ๆ แต่มีประกายในดวงตา ตอนแรกเห็ดก็ปลูกแค่กินเองค่ะ มีเหลือก็บริจาคเพื่อนบ้าน เธอยิ้มแล้วชี้ไปที่เห็ดนางรมสีขาวนวลที่เพิ่งขึ้นหมวกใหม่ อยู่ๆ เพื่อนบ้านแนะนำให้ลองขายตลาดนัด คนซื้อชิมแล้วชอบ เขาบอกว่ากรอบสด หวานธรรมชาติ ความสำเร็จไม่ได้มาทันที แต่แม่เมย์เริ่มมองเห็นช่องทาง เธอลงมือจดบันทึกค่าใช้จ่าย วัดผลผลิต เปลี่ยนสูตรการทำก้อนเชื้อให้เหมาะกับอากาศบ้านเกิด จนผลผลิตสม่ำเสมอ พอมีของขาย เธอก็ไม่ยึดติดกับตลาดสดเพียงอย่างเดียว แต่เริ่มลองขายออนไลน์ ส่งต่อให้ร้านอาหารเล็กๆ ในเมือง และที่สำคัญที่สุด แม่เมย์ทำผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเห็ดอย่างฉลาด ฉันทำเห็ดแปรรูป ทั้งเห็ดอบแห้ง น้ำพริกเห็ด และเห็ดดอง ใส่ขวดเล็กๆ สวยๆ แล้วก็แท็กแบรนด์เล็กๆ ของเราว่า เห็ดบ้านแม่เมย์ คนเริ่มส่งข้อความสั่งทีละขวดสองขวด จากเพื่อนบ้านกลายเป็นลูกค้าต่างจังหวัด เธอเล่าราวกับความสำเร็จเป็นเรื่องธรรมดา แต่เมื่อเธอนับยอดขายในสมุดแผ่นเก่า ฉันเห็นตัวเลขหนึ่งหลังจากอีกตัวเลขหนึ่งรวมกันเป็นหลักแสน และในปีที่สามก็ทะยานขึ้นถึงหลักล้านบาท สิ่งที่ฉันชอบในเรื่องของแม่เมย์คือวิธีการต่อยอดแบบชาวบ้านที่ไม่ซับซ้อนแต่ได้ผลจริง เธอใช้จุดแข็งที่มีอยู่แล้วในชุมชน คือความเป็นเครือญาติและความไว้เนื้อเชื่อใจ ลงทุนเวลาให้ความรู้กับลูกหลาน และเชิญชวนเพื่อนบ้านมารวมกลุ่มกันผลิตก้อนเชื้อ และแบ่งงานกันทำการตลาด เมื่อจำนวนมากขึ้น ต้นทุนลดลง กำไรต่อหน่วยเพิ่มขึ้น แม่เมย์ยืนยันว่า การรวมกลุ่มทำให้เราแข็งแรงกว่าแต่ละคนอยู่คนเดียว วันที่ฉันไปเยี่ยม มีการจัดเวิร์กช็อปเล็กๆ ในกระท่อมไม้หลังสวน เด็กวัยรุ่นจากหมู่บ้านข้างเคียง มานั่งเรียนรู้วิธีทำก้อนเชื้อ และการบ่มเห็ด แม่เมย์ยืนสาธิตอย่างตั้งใจ มือของเธอลื่นไหลเหมือนทำมานาน อย่ากลัวจะลองผิดลองถูกนะคะ เธอพูดกับน้องๆทุกคน ฟ้าจากเหนือเริ่มสว่างขึ้น และเสียงหัวเราะของเด็กๆทำให้บรรยากาศอบอุ่นขึ้นอย่างไม่ตั้งใจ นอกจากผลิตภัณฑ์แปรรูป แม่เมย์ยังเปิดฟาร์มเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบเรียบง่าย เสนอโปรแกรมเก็บเห็ดสด เรียนรู้การทำอาหารบ้านๆด้วยเห็ดที่เพิ่งเด็ด และมีมุมถ่ายรูปกับก้อนเชื้อที่จัดสวยงาม นักท่องเที่ยวกลุ่มเล็กๆ มักจะมาเป็นครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อน ซึ่งไม่เพียงสร้างรายได้จากงานหลัก แต่ยังเพิ่มรายได้จากบริการเสริม เช่น อาหารพื้นบ้าน เครื่องดื่ม และของที่ระลึกเล็กๆ ที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ การจัดการบัญชีและการตลาดก็เป็นหัวใจสำคัญ แม่เมย์บอกว่าเธอเริ่มเรียนรู้วิธีใช้โทรศัพท์มือถือกับลูกสาว ฉันไม่ถนัดโซเชียลตอนแรก แต่ลูกสาวสอนให้ทำโพสต์ง่ายๆ ถ่ายรูปแสงธรรมชาติ แสดงขั้นตอนการทำ เห็นผลมากกว่าคำขาย แม่เมย์หัวเราะเสียงใส ในโพสต์ของเธอไม่มีสคริปต์โฆษณาจนเกินจริง มีเพียงเรื่องราวของคนทำงานจริงๆ ความใส่ใจในคุณภาพ และภาพเป็นชุมชนที่เข้าถึงได้ง่าย ทำให้ลูกค้ารู้สึกเชื่อมต่อ เรื่องสำคัญอีกอย่าง คือเธอไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง เมื่อฤดูกาลแล้งมาถึง แทนที่จะกังวล เธอกับกลุ่มจึงทดลองเพาะเห็ดสายพันธุ์ที่ทนความแห้งได้ดี และสร้างระบบเก็บกักน้ำเล็กๆ ด้วยทุนจากสินเชื่อชุมชน ผลคือผลิตติดลมตามฤดูกาลใหม่ได้ ทำให้รายได้มีความต่อเนื่องมากขึ้น และเมื่อมีเงินเก็บ เธอเลือกที่จะลงทุนซื้อเครื่องบรรจุเล็กๆ เพื่อเพิ่มความเร็วและความสะอาดในการแปรรูป ฉันถามแม่เมย์ว่าทำไมถึงยังยึดอาชีพนี้ทั้งที่ทางเลือกอื่นมีมากขึ้น เธอหยุดมองทุ่งเห็ดสักครู่แล้วตอบชัดเจน เพราะที่นี่ให้ฉันทั้งชีวิตและความหมาย งานนี้ทำให้ฉันได้เห็นคนในชุมชนมีงาน มีรายได้ มีความภูมิใจที่ได้ทำของดีของบ้านเรา การได้สอนคนอื่น เห็นว่าชีวิตคนชนบทก็เปลี่ยนได้ นั่นคือความสุข ถ้อยคำของเธอเรียบง่ายแต่หนักแน่น ฉันรู้สึกถึงพลังที่ไม่ได้มาจากเงินเพียงอย่างเดียว แต่จากการได้คืนค่าให้ชุมชน ยังมีบทเรียนเชิงกลยุทธ์ที่แม่เมย์ปรับใช้ได้ผล และนำมาเป็นแบบอย่างได้คือ ทำให้เป็นธุรกิจที่มีคุณค่าจริงๆ ไม่ใช่แค่ขายวัตถุดิบ แต่เพิ่มมูลค่าด้วยการแปรรูป และรวมกลุ่มเพื่อเพิ่มอำนาจต่อรอง ลดต้นทุนและแลกเปลี่ยนความรู้ ใช้ช่องทางการตลาดหลากหลาย ทั้งหน้าฟาร์ม ตลาดออนไลน์ และการเป็นคู่ค้ากับร้านอาหารท้องถิ่น ลงทุนในตัวเองด้านความรู้และเทคโนโลยี ทีละน้อยเมื่อพร้อมค่อยขยาย เพื่อแผนรับมือภัยธรรมชาติ ด้วยการทดลองพันธุ์ใหม่ และระบบน้ำที่เหมาะสม ตอนที่ฉันจากมา ฟ้ากำลังจะมืดลง แสงสีส้มลูบไล้บนแปลงเห็ด แม่เมย์ยืนอยู่หน้ากระโจม เหมือนผู้กำกับการแสดงที่ภาคภูมิ เธอส่งยิ้มให้แล้วพูดว่า ถ้าจะมีคำแนะนำให้คนรุ่นใหม่ ฉันอยากให้เขากล้าที่จะเริ่มจากสิ่งที่เรามี ไม่ต้องรอทุนหนา ไม่ต้องรอเทคโนโลยี แค่มีความตั้งใจและพร้อมเรียนรู้ก็เริ่มได้แล้วค่ะ